สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเซลล์ส้มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มก็อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ส้มก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Mobilio เครื่อง หนึ่งจุดห้า RS นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก สีขาวๆนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่เพจของเราด้วยนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถมือสองนะคะ เป็นรถคุณภาพดี รถสวยนะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวไปชมรีวิวพร้อมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ โคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กรอบเป็นกรอบโครเมียมค่ะลูกค้าค่ะ ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าด้านล่างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะจ๊ะก็จะเป็นโครเมียมค่ะ ลูกค้าสวยมากๆเลย มาต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะของศูนย์ Honda เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนยางนะจ๊ะเป็นยางใหม่สี่เส้นนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญมีไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งนะคะก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะก็เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเซลล์ส้มจะพาไปชมที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ มาต่อกันในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าเริ่มจากตาไฟนะคะ ตาไฟนะคะก็ยังสวยใหม่ดูดีนะคะ ชุดแต่งนะเป็นโครเมียมรอบคันนะลูกค้าสังเกตดูจากกรอบไฟได้เลยนะคะ นี่โลโก้ Mobilio ตรงรุ่นนะคะ ลูกค้า ด้านบนนะนี่มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญมีไฟเบรกมาให้ด้วยหนึ่งจุดค่ะ เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ส้มก็เข้ามาอยู่ที่ด้านในตัวรถแล้วนะคะ ส้มจะเริ่มจากแบ็คไลท์ด้านข้างนะลูกค้า แบ็คไลท์ด้านข้างนะคะ สวยใหม่มากๆ ไม่มีแตกลายงานนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยในตัวค่ะ แล้วก็มาชมต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย power multifunction นะคะ มาพร้อมกับ airbag คู่หน้าค่ะ แล้วก็มาสังเกตดูที่เลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยมากๆเลย อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของฟังก์ชันเครื่องเล่นนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะก็จะมีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ แล้วก็ ต่อลงมานะคะก็จะเป็นแอร์นะ เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ ในส่วนของเกียร์ เกียร์คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้จ้า มาต่อในส่วนของเบาะคนนั่งนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดอย่างแน่นอนค่ะคันนี้ ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศนะคะ น้ำมันเกียร์น้ำมันคลัตช์นะคะ รวมถึงแบตเตอรี่นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งลูกไปใช้งานกันยาวๆกันได้เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Honda Mobilio นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า RS นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคานะคะอยู่เพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ ก็โทรหาส้มได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง ห้า ห้า นะคะ หรือจะติดต่อหาเรานะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ก็มีช่องทางให้เลือก สาม ช่องทางด้วยกัน Facebook YouTube แล้วก็ Line นะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ส้มสมชายคาร์เซ็นเตอร์ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้าน ส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย